พระพุทธศาสนา บทที่ 6 วันสำคัญทางพระพุทธศาสนา จัดทำโดย นางสาวสายลักษณ์ สิงสา เลขที่ 13 และนางสาวกรภัทร จุลพล เลขที่ 15 วันวิสาขบูชา ขึ้น 15 ค่ำเดือน 6 เป็นวันที่พระพุทธเจ้าประสูติและปรินิพพาน และได้ตรัสรู้และค้นพบอริยสัจสี่ ได้แก่ ทุกข์ สมุทัย นิโรธ มรรค วันอัฐมีบูชา แรม 8 ค่ำเดือน 6 เป็นวันที่เผาศพพระพุทธเจ้า และสอนเรื่องความไม่ประมาท วันอาสาฬหบูชา ขึ้น 15 ค่ำเดือน 8 การแสดงธรรมจักรกัปปวัตตสูตร และทรงแสดงถึงหลักธรรมมัชฌิมาปฏิปทา หรือทางสายกลาง หลักธรรมที่เกี่ยวเนื่องในวันธรรมสวนะและเทศกาลสำคัญ วันธรรมสวนะหรือวันพระ เดือนหนึ่งมี 4 วัน คือวันขึ้นแรม 8 ค่ำ วันเทศกาลสำคัญได้แก่ วันเข้าพรรษา วันออกพรรษา วันเทโวโรหณะ